มาสภาพนี้
อะไร ถึงคิวพี่แล้วเนาะ
ถึงแล้วพี่เอาเลยเชิญ
กับใครล่ะ
อะไร
กับหนูสองคนก็ได้อะ
ไม่ใช่เพลงต่อไปมันเพลงคู่ไงแล้วไปไหนล่ะ
เออ ชาลอตออสติน
เออ ก็จะมัวแต่แอปอยู่นั่นแหละเร็วๆ
อะไร อะไร
อะไร
อะไรวะ
ไม่สบายหรืออะไร เอามึงพูดไปเลยก็ได้ ฮะ
ว่า
ไม่
อะไร กูก็ไม่รู้เรื่องไง
เดี๋ยวร้องคู่หนูจริงๆเพลงนี้คู่หนู หนูอยากเล่นของสูง
คู่เพื่อนคู่เพื่อน
เออ
เออนั่นแหละ
มีใครอยากได้คู่พัดอิง
ของเพื่อนกับน้อง
ไม่เป็นไร
มัน
ไม่เป็นไร
ไหมฮะ
เอางี้
ไม่ แก้วเนี้ยมันมีเจ้าของอยู่
ใคร
อ่ะมึงก็รู้อยู่
สแน็ค
อะ
ไม่ใช่เดินวิ่งอยู่รอบๆเนี่ยแหละ
มีใครเห็นผู้ชายเสื้อเขียวๆบ้างไหมคะ มันไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาแอบหนีกลับบ้านไปแล้วหรือเปล่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพลงขึ้นมาเลยเพลงขึ้นมาเลยจ้ะ
ประธานอยู่ไหนครับ
รู้แล้วโอเคเดี๋ยวหาให้แต่ว่าถ้าพี่ถือมันน่าจะเหลือไม่เยอะไง
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะมาเลยมาเลยมาเลยเพลงขึ้นมาเลย
ถ้าพี่ถือบอสน่าจะไม่ได้กินนะดูทรง สองมือคอนเสิร์ตหน่อยแล้วอ้าวสองมือสองมือสองมือมา
เฮ้ เฮ้เฮ้ Here we go Here we go
ขอดูมือ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองรู้ว่าเหนื่อยที่ยอดแต่ของที่อยู่สูงเพียงใด
ใครก็ได้ช่วยหนูหาบอสทีค่ะ
จะขอลองดูสักที รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไหร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหนยังไงจะขอลองดูสักที มีใครช่วยกูร้อง
แต่คำว่ารักมันสั่ง
โอ้ยเดซี่
ให้ฉัน หัวใจ
ได้เกิดมาเจอเธอช้า ไม่ว่า
ไม่ว่ายังไงจะรู้ดีสักวัน
อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ไม่ว่าเราคนไม่สนใจ เป็นเพียงเป็นไปสักเพียงใดก็ดีก็ลอยก็ไม่ใจฉัน ตกหลุมรักจริงๆเขารักจริงๆฉันคงไม่ว่ากันน่ารักมากน่ารักมาก แม้ใต้ต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่ยังก็คงก็สนใจ ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันไม่ดี ฟั คำว่ารัก
มันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที โลกนี้จะ อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน มันต้องมาต้องมนไม่สนใจ แต่เกิดแต่การสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉัน ตกหลุมรักจริงๆก็รักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ขอบคุณนะคะ น้องเมลมิสแกรนด์ชลบุรีเนาะขอบคุณนะคะ ให้คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวันมีคนไหนแล้ววะ
ก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน
ลงมาข้างบนไม่สนใจ จะเปลี่ยนไปได้สักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจาก ฉันตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน รักจริงๆรักจริงๆเธอคงไม่ว่า กัน ขอเสียงเกรียดดังๆหน่อยได้ไหม ง่วงหรือยัง ง่วงหรือยังตอนนี้ ถ้ายังไม่ง่วงขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ขอขั้นเวลาโฆษณาแป๊บหนึ่งนะฮะ
อะไรจ๊ะว่าไง
ครับผมทุกคนตอนนี้โอกาสพิเศษแค่ 20 นาทีครับ
ยังมี
เบียร์2กระป๋อง 100 บาท มาเลยตอนนี้2กระป๋อง 100
โอ้โห ก่อนหน้านี้หนูซื้อปองละ
สองป๋องร้อย
180 ค่ะ
มีทั้งหมด 300
ปะเป๊ะ
จ้าจ้า
กระป๋องเท่านั้นมาเลย 2กระป๋อง
ปะเป๊ะปะเป๊ะ
100 เท่านั้นมาแล
อะไร
้
พี่แชมป์
ว
สี่
พี่
ไป
กระป๋อง
แชมป์พี่แชมป์พี่
เร็วๆพี่ขวัญเร็วๆ
อะไร
แชมป์
เร็วๆเร็วๆ
พี่แชมป์
สองป๋องร้อย
จะบอกว่าสองกระป๋อง100มันน้อยไปหรือเปล่า ขอหนึ่งแพ็คแล้วมาประชันกับหนูดีไหม
อะไร
อะไรวะ
ไม่ไหวแล้ว
หนึ่งแพ็คอะไรเขาเรียกอะไรวะอะไรวะ
อะไรนะ
สองเดียว
ช่างมันเถอะอะไรนะ
หนึ่งแพ็ค 1,200
หนึ่งถาดหนึ่งถาด
หนึ่งถาดหนึ่งถาด
ให้เกียรติกางเกงหนูด้วยนี่
หนึ่งถาด1,200เท่านั้น
หนึ่งถาดแล้วมาประชันกับหนูหนึ่งกระป๋องดี
แฟนคลับอิง
1,200
กว่า
ฟ้ารับผิดชอบด้วยนะครับ
1,200 เอาใครจะเอาหนึ่งถาด1,200 มาเลยตอนนี้แล้ว
มีหรือเปล่ามีหรือเปล่า
พี่ฟ้าบอกว่าหนึ่งถาดสามารถประชันกับพี่ฟ้าได้คนละ 1ต่อ 1
หนึ่งกระป๋อง หนึ่งกระป๋องพอ
เออ
อย่ามากกว่าหนึ่งกระป๋องเพราะว่าเดี๋ยวกูอยู่ไม่จบงานนะมา
ปะปี้ปะปี้ปะปี้มานี่มานี่มานี่ แต่กางเกงอันเนี้ยฝีมือพี่ฟ้านะครับผม
เอานี่ตัวแทนน้องน้องๆก็ได้นะอยากให้น้องๆคนไหนมาประชันกับพี่ฟ้าได้เลยมีน้องหยกชุมพรคณา
ยังไง โอ้
กรุงเทพน้องหมิวชุมพรน้องหมิวชลบุรี
เดี๋ยวเขา ซื้อยังเนี่ย เขาซื้อยัง
น้องคิมสมุทรปราการ น้องพลอยปราจีนบุรี อะไร
ยายใหม่พิษณุโลก
ลูก ยายใหม่พิษณุโลก น้องดีมกำลังรถูทูอะไรลูกนะ
ดีมกำลังรถท อ๋อคนนี้ไม่ได้ประกวด
มาลูกมา อะไรอีกน้องปอยพนมนครอะไร
น้องเฟรนชัยนาท
พนมอะไร พนมอะไรลูกพนมอะไรเร็วๆ
เรยามิตรแกนนครไม่ใช่ยโสธร อะไร
อ่ะฝั่งนี้มีไหมจ๊ะ
เฟลินนครสวรรค์ค่ะ
ได้นะอยากส่งตัวแทนมาประชันกับพี่ฟ้าก็ได้เลย
เอางี้ไหม พี่ฟ้า
วันนี้อย่าซีเรียสไม่ต้องซีเรียสอะไรเลยวันนี้เป็นวันที่เราจะมา relax ผ่อนคลายไปด้วยกันใครดราม่ากูจะหยิกให้หีหลุดเลย
เดี๋ยว อะไร อะไรเอ้ยพูดอะไร
หยิกให้
พูด
สีถลอก
ก็ไม่ชอบใครจะมาดราม่าอะไรอย่าดราม่าใดๆทั้งสิ้นวันนี้เราผ่อนคลายกันซีเรียสใครจะเมาใครจะหลุดอะไรช่างมันนะ
เออ เออ
หนึ่งถาดโอ๊ยอะไร
หนึ่งถาด 1,200
หนึ่งถาด1,200มันถูกไปหรือเปล่า
โอ้1,500นะ1,500 1,500
ก่อนจะปีใหม่ด้วยกันใครเครียดจากงานใครเครียดจากความรักใครเครียดจากการใช้ชีวิตมาผ่อนคลายด้วยกันในวันนี้
อย่าไปคงอย่าไปเครียด เพราะว่าชีวิตกูเครียดเยอะแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงหนึ่งถาด1,200มันถูกไปหรือเปล่าที่จะมาประชันกับเราว่าเรามันคอแข็งระดับเนี้ยมันไม่ใช่ไง
เฮ้ย นี่ไง นี่ไง
พี่ดีคนไหนจะอัดฉีดน้องๆหรือ
เพื่อน
เฮ้ย
เปล่า
ฟ้าเพื่อนฟ้าเพื่อน
เดี๋ยว หันหน้า
อะไรอะไรฝั่งนู้นอะไรอะไรอะไร
ฟ้า โอ้โห
เอาตรงๆนะตรงตอนแรกไม่ได้รู้สึกอะไร
อะไรจ๊ะด้อมอะไรคณาอัดฉีดอะไรลูก
อ้าวหนึ่งถาด1,200ใครซื้อ5 ถาด
1,200ด้อมไหนอัดฉีดมากกว่าด้อมคณาไหม
ใครซื้อ5 ถาดเดี๋ยวให้พี่ฟ้าไปเสิร์ฟถึงที่เลย
เขาอยู่กันหลายด้อม เขาอยู่กันหลายด้อมจะมาด้อม
เร็ว
เดี๋ยว
อะไร
ขอพูดทีนึงได้ไหม
อะไร
ใครก็ได้ ล้มมันให้กูหน่อย ถ้ามันไม่ล้มกูก็ล้มเปล่าวันเนี้ย ล้มมันให้กูที
กู
นะ
ไม่ล้มหรอกวันเนี้ย
เอาจริงๆเอาจริงๆตอนนี้ไม่มี
ไ
เพราะว่า
ใครล้มไม่มีใครล้มหรอก
ม่จ้า
เพราะว่า
พี่ไม่เหนื่อยเลยจ้าเพราะพี่หลับมาเต็มอิ่ม
นอกจากสองคน
ด้านหลังว่าไงจ้าจ้าจ้าด้อมไหนจ้าอะไรยังไง อะไร ไม่อะไรดูด้วย ทีมงานมึงดูด้วยอะไร ด้อมหลัง
อะไร
ด้อมใคร
โอ้โหใครซื้อมาวะ
อ่ะ ห้าถาด ห้าถาดห้าถาดจากด้อมใคร
อะไร
ด้อมอิงฟ้า5 ถาดด้อมอิงฟ้า
ให้สแน็คสแน็ค
แล้วกูต้องกินกับใครล่ะทีเนี้ย
พี่ฟ้าห้าถาดพี่ขวัญ
ไหนตรงไหน5 ถาด
ไม่ พี่ขวัญไม่พี่ขวัญ5
อ๋อ
ถาดมันน้อยไป
5 ถาด
โอ้พี่ขวัญ
อย่ามาพูด
บะเป๊ะ
มัน
พี่ขวัญ
บะเป๊ะ
จะอายเขา
บะปีพี่ขวัญ
อย่ามาพูดว่า
เนี่ย
พี่
ห้าถาด
5
พัดบอก
ตลก
ถาด
กูกุมขมับแล้วพี่พัดบอกเอาแล้ว
ตลก
เนี่ย
พี่พัด
ขวัญ
ขวัญ
ขวัญใจเย็น
เอามา
พี่ขวัญ
นะ ใจเย็นนะกูเริ่มปวดหัวแล้วขวัญ
อ้าว
พี่พัด
ตรงพี่ขวัญ10 ถ
พี่พัดเซฟ
10 ถาด
าด 10 ถาด
เอางี้
10 ถาด 10 ถาดด้านนี้
กี่ เดี๋ยวนะจ๊ะที่รัก
10 ถาดครับ10 ถาด
จ๋าใครมากกว่า10 ถาดไหมจ๊ะเอ้าด้านหลังว่าไง11
ตลกมาก
ถาด11 ถาดเอา
ตรงนี้ 10 ถาดครับตรงนู้น11 ถาดเร็ว
11 ถาด 11 ถาด
ตรงนี้ 10 ถาด
พี่
อะไรอ่ะ
ตรงนี้ 10 ถาด
ฟ้าพี่ฟ้า
เขาบอกว่า11
พี่ฟ้า
ถาดเหรอจ๊ะที่รัก11 ถาดจ้า
10 ถาด 12,000
13 12ไปแล้ว12 ถาดจ้า12 ถาดมีใครมาก
โอ้โห ถามจริงอันนี้ซื้อไปกินหรือซื้อไปอาบคะ
จ้ะจ้ะมีใครมากกว่า12 ถาดไหมจ๊ะ
ใครให้มากกว่า 12 ถาด
มีไหมจ๊ะ มีไหมจ๊ะมีไหมจ๊ะ12 ถาดจ้าจ้ามีไหมนะมีไหมนะ
เอาเพิ่มไหมพี่ขวัญ
ด้อมน้องๆด้อมนิวยอร์ก
เอาเท่าไหร่
อะไร
พี่ขวัญเอาเท่าไหร่
12แต่ว่าด้านนู้น
20 เหรอ พี่ขวัญ 20เหรอ
20 ด้านนู้นกี่ถาดจ๊ะ12จ้ะ
12ตรงนู้น12ตรงนี้พี่ขวัญเพิ่มไหม
โอ้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่
เพิ่มไหม
โอ้ย
งนะแฟนคลับอิงฟ้าเนี่ย12 ถาดมันน้อยไปไหม มันเป็นเอกลักษณ์ของดำกลึบอยู่แล้วอะกลึบ30 ถาดมีไหมจ๊ะ30 ถาด
ใครเอา 30 ถาดบ้าง
พี่ขวัญ 30 ถาด
อะไรก็ได้อย่าล่วงนะ
อิงฟ้ามหาช
เอางี้
น
โอ้โห
30 ถาดเดี๋ยวไปช่วยกรึบ
12 ถาดด้านนู้นครับ12 ถาดด้านนู้น
เดี๋ยวไปช่วยกรึบเดี๋ยวไปช่วยกรึบ จ้ะจ้ะอะไรจ๊ะโอเค
พี่ขวัญเพิ่มไหมพี่ขวัญ
ขอบคุณค่ะ
พี่ขวัญเพิ่มไหม
พี่ขวัญอย่าให้เสียชื่อ
10อันนี้เขาให้10 ถาดใช่ไหมจ๊ะแต่ว่าด้านนู้นเขา12 ถาด12นะด้านนู้น12นะ อุ้ยอะไรวะ
โอ้ยตรงนู้น
เอาขอโทษเอา
20 ถาด
20 ถาดว้ายตายแล้ว
โอ้โห ตรงนู้น20 ถาด ทีมงานจ๋าตรงนู้น20 ถาดจะ 24,000
โอเค 20 ถาดด้านนู้นว้ายตายแล้วลูกเอ้ย พี่แวน
วันนี้เสิร์ฟเองเลยนะ
จะไปเสิร์ฟเองนะพี่แวนจะไปเสิร์ฟเอง
นั่งอยู่ดีๆก็รู้สึกเจ็บหัวไงก็ไม่รู้
บ้านคู่ อยู่ไหนเขาบอกว่า 30 ถาด
บ้านคู่ บ้านคู่30 ถาด
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรออยู่ไหนอะ
โอ้โห
อยู่ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ ไหนจริงหรือเปล่าพี่ซันโม้หรือเปล่า30 ถาดตรงไหน
จริงหรือเปล่า
มึงชี้ด้วย เร็วๆไหนไม่มีไม่มีนะ30 ถาดไม่มีไป ไปไปโอ้ อันนี้ไปฝั่งนู้นเลยจ้า 25 ใคร
15
อะไรครับบอส ตรงนู้นเขา20ไปแล้ว
สแน็คยอม
ตรงนู้น20ถาดตรงนี้10 ถาด
อะไร อะไรหนูว่าไงจ๊ะ
ไม่เราฟังเมื่อกี้เราพูดว่าถ้าเขาซื้อ1ถาดเราจะดวลกับเขา1กระป๋องเขาซื้อไป12เขาซื้อไป20เราไหวเหรอ32กระป๋องอ่ะ
อะไร อะไร ไม่ใช่ จ๊ะ อะไรอีกอะ
อ่า
จ๊ะ ว่าไงว่าไง เจแวนเขาเสิร์ฟและเขาเสิร์ฟและ
เอ้า
เขาเสิร์ฟไข่เขาเสิร์ฟไข่ว่าไงจ๊ะหนูจ๋า
เจแหวน
เขาเสิร์ฟและเขาเสิร์ฟและ
บ้านคู่อยู่ไหนบ้านคู่
อันนี้บ้านใคร หนู
บ้านคู่กี่ถาดบ้านคู่จ๋า
บ้านใคร มันหนูไม่มีบ้านใคร บ้านอิงฟ้าโอ้ยเลิศเนาะโอเค
เอาจริงๆตอนนี้บ้านใครก็ไม่รู้แต่หนูเชื่อว่าวันนี้บ้านของทุกคนคือ
จ้าจ้าจ้าเสิร์ฟนะ เสิร์ฟนะ
MGI Hall ค่ะ
บ้านคู่
หุยพี่จ๋า24,000จ้าพี่ถ้าพี่โอน26,000 4,000จะโอนเข้าอิงฟ้านะพี่นะ จ้าจ้าพี่นะ พี่ โอเคชัดนะจ้ะพี่26,000 ค่ะ
บ้านคู่อยู่ไหนครับ
จ้ะจ้ะ
บ้านคู่อยู่ไหนอะ
จ้ะอุ้ยแฟนคลับอิงฟ้ามีแต่คนรวยๆเนาะลำซ้ำลำซ้ำนะจ๊ะ
30ถาดบ้านคู่
จ้ะ จ้ะ นิ่งแล้วจ้ะพี่จ๋าเท่าไหร่จ๊ะ จ้ะมีติ๊บว้ายอย่าทำอย่างนี้ ใบเดียวน่าเกลียดพี่กล้องหลายตัวกล้องหลายตัวอย่าทำอย่างนี้จ้ะไม่พอหรอกจ้ะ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  จ้ะ ไม่โดนไม่โดนกล้องบอกไม่โดนไม่กล้องบอกไม่โดนจ้ะพี่จ๋าจ้ะไม่เป็นไร โอ้ยโอนแล้วจริงๆนะ 24,400จ้า
พี่ฟ้า เย้พี่ฟ้าตรงนี้30ถาด
24,000 เก๋ๆเนาะเก๋ๆจ้าจ้า ปรบมือให้หน่อยได้ไหมจ้า24,000 บาทขอบพระคุณนะคะพี่ชื่ออะไรจ้า อ้าวดวนได้จ้ะ
ทีมงาน
ไม่ว่ากันไม่ว่ากันืเอามา
เหล อสต็อกอีกเท่าไหร่ครับ ตรงนี้มี 27ตรงนู้นเท่าไหร่ครับบอส
ไหวได้อยู่ นะ ใครจะดวลถ้าไม่ดวลไม่ดวลไปแล้วนะ
25
อย่าไปดวลอย่าไปดวลเลย จ๋าพี่อย่าเอาเราพูดไปแล้วไง อ่ะ เบียบ อันนี้ของใครของฟ้าเนาะโอเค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 มา
56แพ็คสุดท้าย
จ้าจ้าจ้า bye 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 เนาะโอเค อุ้ยขอเสียงปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะ บ้านหลักเอ๋ย
อิงฟ้า
กองทัพเอ๋ยยังไงจ้าลูกจ๋ายังไง
อิงฟ้า 56 แพ็คสุดท้าย
ยังไงอันนี้ 12,000กี่ อ้าวไม่ยอมโอน ยังไงจ๊ะ มี ไม่ แป๊บหนึ่งนะ คือ ค่าเบียร์เนี่ยก็คือไม่ใช่ค่าเบียร์เนี่ยคือเข้ามิสแกรนด์ มีต่างหากไหมจ๊ะ เสริมต่างหากก็คือเข้าอิงฟ้าเต็มๆมีไหมจ๊ะเดี๋ยวดวลเลย
ใจเย็นแม่
ป๋องต่อป๋องมีไหม อะไรเจ้าอะไร เจ้าอะไรจ๊ะ <laughs> ไม่ เกรงใจไม่กล้าพูดเพราะยังไม่ได้เอางี้มาอันนี้เท่าไหร่จ๊ะ 12,000โอนก่อน 12,000มา ไม่ได้อะสิ เอาเขาโอนแล้วขอเสียงปรบมือให้กองทัพหน่อยค่ะ
โชว์สลิปหน่อย
12,000อะไรนะ56แพ็คสุดท้าย ได้มา เอา
56แพ็คสุดท้ายไหนใครเหมาให้หน่อย67200 67,200
เอาประชันไหม ประชันไหมจ๊ะ คนละป่องมา เอาเหลืออะไรเหลืออะไรอีกเอามา เหลืออีกแค่56แพ็คสุดท้ายมีใครจะเหมาไหมจ๊ะ จะได้จบและจบแล้วจบกันนะ จบแล้วจบกันอีกแค่56แพ็คสุดท้ายมีใครจะเหมาไหมคะมา
มีใครเหมาพี่ฟ้าไหมครับ56แพ็คสุดท้าย
ผสมน้ำแข็งเนาะโอเคนี่
รถทูคนละแพ็คไหม
โอเคนี่
รถทูคนละแพ็คไหมลูก คนละแพ็ค
มีอีกไหมมีอีกไหม มา กูทำเพื่อบริษัทขนาดนี้นะ มา ไม่แล้ว ยังไม่ได้ร้องเพลงนะ มี2เพลงนะ โอเค
สแน็ค พัชชา เหลือ 5-6 แพ็คสุดท้ายเธอ บ้านเธอน่ะ
5-6 แพ็คเหรอ หนูซื้อเองโอเคจบ
จริงป่ะ
หนูซื้อ
67,000นะ
ค่ะหนูซื้อเอง
อะไร
จริงเหรอ
เฮ้ย คนไหนคนไหน
แต่ว่า อ๋อโทรศัพท์
โอ้ย
แต่มีแต่
แต่ อ้าว
คือพร้อมโอน
ด้อมคณา10 แพ็ค 12,000 ซื้อเองเลย
เมื่อกี้บอกเหลือกี่แพ็คนะ
เมื่อกี้ 56ลบไป10แพ็ค
56 ไม่56หรือ56 5ถึง6แพ็ค
56 56เธอ
เอา
อ่ะเมื่อกี้56คณะซื้อไป10แพ็คเหลือ46
เอาใหม่นะเลือกมาเหลือ5-6แพ็คไง
โอ้โห คิดได้ไอ้จิ๋ว
เอาไปเอาโทรศัพท์มา
คณะ
เอาโยกไง
แล้วด้วย
ไม่โอ้ยอย่ามาพูดอย่างนี้
อ่ะคณะ 10 แพ็ค
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ช่วยกันหน่อยเธออ่ะ56 แพ็คก็ซื้อไม่รู้จะซื้อไปทำไมเหมือนกัน
ไม่ใช่ เธอ แป๊บหนึ่ง
ไม่ตอนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เอ้า
เหลือ
น้องโยก10 แพ็คค่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
46 แพ็ค
เธอจะพูดอย่างนี้ไม่ได้
ว่า
มันยังมีน้องๆที่เหลืออีกเยอะใช่ไหมล่ะใช่ไหมจ๊ะ
เอางี้ ไหมเอางี้คนละแพ็ค2แพ็คไป
เอางี้
ขายกันเอง
ใคร เอางี้คณาโว้ยคณา อ๋อคณาอยู่นี่เอาแล้วใครอ่ะ อ๋อหยก
อัปเดตตอนนี้เหลือ 38แพ็คสุดท้าย
คณา ไม่ใช่นะใครจะเหมาก็แล้วแต่ว่าช่วยกันดื่มได้ไหม เนี่ยที่เหลืออยู่ตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใช่น้องๆเขาอุตส่าห์แต่งตัวกันมาปีคริสต์มาสด้วยกัน
น่าจะไม่ไหวนะคะพี่ฟ้า
ถูกไหมล่ะ ถูกไหมไม่พี่ฟ้าไม่ได้นับนะใครแฟนคลับมากแฟนคลับน้อยไม่เป็นไรแต่ว่าน้องๆที่มาร่วมคริสต์มาสด้วยกันแต่งตัวกันมาขนาดนี้ มีผลกับคะแนนเท่ากันโอเคไหม โอเคเนาะโอเคเนาะ
ใจเย็น
เหลือกี่แพ็คแล้วคะตอนนี้
คณะอะไร
แล้วภูเก็ตไม่ซื้อเลยเหรอ
แล้วภูเก็ตอ่ะ
ยก
อ้าว
ยกยก
คณะ 10แพ็ค
ยก
ตอนนี้มี
เดี๋ยวเจ๊ขวัญเงียบๆก่อนโอ้โหเมาแล้วเนี่ยก็เมาไปเรื่อย
แล้วก็มีหยกมิสแกรนด์ชุมพรอีก10แพ็คค่ะ
ก็เมาไปเรื่อยเอ้ย แป๊บหนึ่ง
ใครนะ
ไม่เอาเราสงสารน้องๆคนอื่นน่ะ
พี่ซันให้ถามว่าภูเก็ตยังไงคะ
ภูเก็ตอยู่ไหนอะภูเก็ต
เอาจริงนะตอนนี้ภูเก็ตคือยังไงรู้ไหม หลับอยู่หลังเวที
ภูเก็ตเงียบมาก ภูเก็ตเงียบมาก
ก็มันก็เงียบไงหลินมึงกันเอ้า
กชเบลเงียบมาก กชเบลอยู่ไหน
แล้วกดชาเบลไปไหนอะ
ด้อมหลินล่ะ
ไม่แล้วกดชาเบลไปไหน อ้าวกดชาเบลไม่มาวันนี้กูตัดคะแนนเลย
โอ้ย
อ่ะ ก่อนอื่นเลย
เธอไม่ใช่กดชาเบลเธอคือหลินมาลิน
ไม่มีโอกาส
แล้วคนไหนมาอีกไม่ใช่เอาจริงนะน้องๆที่มาวันนี้ถึงเขาไม่มีแฟนคลับแต่เขาก็เต็มใจกันมาไง เอาแนะนำเลยมีใครบ้าง
พลอยพรพิมลกุหลาบมิสแกรนด์ปราจีนบุรีค่ะ คิมจิราพัฒน์มิสแกรนด์สมุทรปราการค่ะ
ไว้ตรงนี้เดี๋ยวก็หมด มิลเชคอรพัสยามิสแกรนด์ชลบุรี
ดรีมกมลชนกอัครสกุลวงศ์ Road to อยู่นะคะ
ยายใหม่มิสแกรนด์พิษณุโลกค่ะ เฟนทวินันท์ยั่งยืนมิสแกรนด์ชัยนาทค่ะ เฟลินวีลินแก้วปู่มิสแกรนด์นครสวรรค์ค่ะ เตยาเมรินยา Road to มิสแกรนด์ยโสธร
อ่า
ปอยเชอรินมิสแกรนด์นครพนม พี่แพรปานเทพธิดา Road to มิสแกรนด์กระบี่ค่ะ
ไปที่เหลือ
พวกป้าๆนี่อะไรครับ
ที่เหลืออย่าช้าช้าช้าค่ะ อย่าช้าช้าช้านะ เหลืออะไร
17 แพ็คสุดท้าย
17 17 17 แพ็คสุดท้าย
17 แพ็คสุดท้าย
จ๋าว่าไงจ้าคณาว่าไงจ้า
24,000
ก็โชคดีไปที่ไม่ใช่ 56 แพ็ค
หรือจะเอาอะไร ฮะ
อะไร
อ่ะ
ตรงนี้อะไรเนี่ย
จ้าจ้า
พี่ส้มโอเหมา 17 แพ็คค่ะ
ส้มโอส้มโอแป๊บนึงนะ ส้มโอส้มโอจะเอาอะไรส้มโออยากได้อะไร
ส้มโอจะเอาอะไร
ส้มโอ เธอเป็นสายเปย์จังหวัดอะไร เธอพูดมา ไม่มีเธอจะ
พี่ส้มโอหรืออยากกินเบียร์ 17 แพ็ค
แล้วเธอจะเหมา 17 แพ็คสุดท้าย เธอจะให้จังหวัดอะไร เธอพูดมา ก็เธอเหมา 17 แพ็คสุดท้ายอะ
พูดเมื่อกี้
เอาไม่ใช่อ่ะ
ทุกคนได้ยินไม่เชื่อถาม ทุกคนได้ยินเหมือนหนูไหมคะ พี่ส้มโอบอกว่า พี่ส้มโอเหมา 17 แพ็คค่ะ
เอางี้เอางี้เอางี้ทุกคนจ๋าพี่ฟ้าจะบอกว่าน้องๆที่อยู่ตรงหน้าตรงเนี้ยบางคนก็มีแฟนคลับเยอะ
คนละครึ่งคนละครึ่ง
จ๋าว่าไงว่าไงให้ใครให้ใคร จ๋า10 10 10 ให้ใคร10ให้ใคร10ให้ใครจ๋า
อ้าวตรงนู้นอีก 10 แพ็ค 10 แพ็คด้านนู้นเม
ให้พี่ฟ้าเหรอ
ด้านนู้น10 แพ็คเพิ่ม
ให้10เนี่ยให้ใคร พูดดีๆ10 ให้ใคร
ต่อ ทีมงาน
ให้พี่ฟ้า
ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ให้พี่ฟ้าใช่ไหม จ้ะจ้ะให้พี่ฟ้าเนาะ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 
ฮะ 22 ทำไมมันเพิ่มอ่ะ
10 แพ็คเอาไปไปทีมงานไปเร็วๆดิเดี๋ยวเขาสั่ง
เฮ้ย
อิงฟ้า
เร็วๆ
ไปอ้วกมาปะเนี่ย
10
ไปอ้วกมาหรือเปล่า
10 จ๋า 10จ๋าให้พี่แพ็คเนาะ
10 แพ็คเก็บตังค์ที่ใครคะ เอาฝั่งนู้น
ให้พี่แพ็คให้พี่ฟ้าเนาะเนาะเนาะโอเคกูไปเสิร์ฟเองโอเคช่างแม่งมันเถอะมามาจ้ะมา
ฝั่งนู้นค่ะฝั่งนู้น
อ้าว
มามามากูเสิร์ฟเองมา
กดชเบลไปไหนเนี่ยภูเก็ตไปไหนเนี่ย
10 10ให้ใครจ๋า
ทุกคน
ทีมงาน ทีมงานทีมงานเอาไปเสิร์ฟ10 แพ็ค
พี่ฟ้า กดชเบล10
ทีมงาน
แพ็ค
แล้วกดชเบลไปอะไรเพิ่งมา ไปเต้นที่ไหน แล้วเป็นไรไม่มาตั้งแต่แรก อ่ะกูทวงเลยกูทวงเลย
ถ้ามาเร็วแล้วพี่ฟ้าจะเรียกเหรอคะ
เดี๋ยวเขาหาว่าเข้าข้างภูเก็ตอ่ะ
ฮะ อ้าวโสดแต่ไม่ได้ตั้งใจอะฮะ
เอามึงไปไหนมา อ่ะถ้าจะแรปถ้าจะแรป
10 แพ็ค10อะไรนะคะ
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยคุยกันแป๊บนึง
เหลือ 2แพ็คเหรอ
10แพ็ค 10แพ็ค10แพ็ค10แพ็ค
กี่แพ็คคะ
อะไร
กี่แพ็ค
จ๋า แหมหลินทีภูเก็ตมึงถ่ายคลิปนะ มึงเป็นคนมงล่าสุดแต่มึงลำเอียงนะ จะมาถ่ายแค่ภูเก็ตลำเอียง ลำเอียงลำเอียงลำเอียงกูไม่เข้าข้างด้วยกูไม่เข้าข้างด้วยกูเมาแล้วด้วย
กี่แพ็คนะพี่แชมป์นะ ยังไงนะ
เอา10 แพ็คให้กดชเบล
จ๋าจ๋าให้ใครจ๋า ให้ใคร พี่ฟ้า แล้วพี่ฟ้าจะกินกับใครอ่ะ
หมดยังครับ
กินกับใคร
เบียร์หมดยัง
ให้พี่ฟ้าประชันกับใคร
หมดยัง
ประชันกับทีมงานด้านล่างเหรอ แน่นะ ถ้าพี่ฟ้าประชันนะ แน่นะเดี๋ยวลงไปเลยเอา มา ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ไม่ได้เปอร์เซ็นต์ช่างแหว่งมัน เอามันไว้ก่อนเอามันไว้ก่อนเอามันไว้ก่อนไม่ได้เปอร์เซ็นต์ช่างแม่งมัน เอามา แล้วใครจะประชันส่งมาส่งมา
อ่ะ พี่ฟ้าไปทานด้านโน้นเดี๋ยวรอแป๊บนึง
คุณพี่ใด ๆ ก็ตามโอนมาก่อน
เอาโอนยังจ้าจ๊ะโอนยังจ้า